สวัสดีครับสบายขับขี่กับ ISUZU พามาลงสนามขับเคลื่อน4ล้อ 4x4 Land ฝึกวิทยายุทธการขับออฟโรดในสถานีต่างๆกันครับ ในสภาพวิบากจริงต้องใช้ขับเคลื่อน4ล้อแบบ 4 Low เท่านั้น ให้จอดรถล้อตรงปรับสู่โหมด 4 Low เลย และอย่าลืมว่าการขับออฟโรดจะใช้แค่เกียร์ 1-2 เท่านั้นครับ สถานีแรกของเรา V Curve เอียงซ้ายเอียงขวา จำลอง bumper สลับซ้ายขวาสูงต่ำไม่เท่ากันทำให้ล้อลอยข้างหนึ่งซึ่งระบบ 4x4 ทุกล้อจะมีแรงหมุนจึงไม่ใช่ปัญหา รวมทั้งสมรรถนะช่วงล่างอันโดดเด่นของ ISUZU V-Cross 4x4 นั้น ด้านหน้าอิสระปีกนก ด้านหลังแหนบเหนือเพลาจึงมีระยะยืดเขย่งได้สูงเป็นพิเศษ ด้านหน้า 500 มิลลิเมตรและด้านหลัง 545 มิลลิเมตรขับง่ายๆด้วยรอบเดินเบา ไปช้าๆ ฝึกแตะคันเร่งเบาๆ สม่ำเสมอ หากเอียงมากแล้วพวงมาลัยจะหมุนเอง ให้ขืนไว้อย่าให้หมุนไปมา ควบคุมพวงมาลัยให้มั่นคง เท่านี้ก็ผ่านได้ฉลุยแล้วครับ ตอนหน้าไปลุยสถานีที่ 2 กัน สวัสดีครับ